ที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลา มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการฝึกอบรมเชิงสำนักงานกสทช.ภาค 4 ได้รับจัดสรรงบประมาณประจำปี 2565 ให้ดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรม
รับว่า หน่วยงานกสทช.เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ มีพลัง ในเรื่องการควบคุมที่เปิดโครงการฝึกอบรม
ให้กับโครงการ ได้ ให้กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่งผลให้ไม่สามารถประสานงาน ให้ความช่วยเหลือเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย ได้อย่างมีสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านประธาน การเปิด
สถานการณ์สาธารณภัยของประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้น อย่าง บ่อยขึ้นล้มหมดสถานีวิทยุของ ทหารคลื่นความถี่ของพวกท่านแต่ละท่านท่านก็มีหน่วยของท่านที่มาถึง อันดามันเนี่ยเวลาโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยโดยใช้อำนาจพรบป้องกันภัยฝ่ายต่อให้ท่านมีเครื่องไม้เครื่องมือมีกลไกมีกำลังคนที่เข้มแข็งในสงครามนิวเคลียร์เรื่องต่างๆก็ต้องใช้กสทช.ซึ่งเขามีกลไกในมือเช่น CAT เนี้ย AIS เนี้ย ความถี่เราก็จะลืมไปเพราะมันแค่ทำตัวไหน ทางกสทช.ก็อยากเชิญพวกท่านมาไปมารับฟัง แต่ก็เป็นหน่วยงานหลักในการ วางกฎชเป็นหน่วยงานที่ไม่ค่อยออกตัวมากแต่แม้แต่ท่านฝึก tabletop เนี่ยการกู้ภัยทาง เรือทางอากาศทางบก
ไปคำนวณ
มัน
ได้ก็คือหนึ่งความที่ร้องกำลังล้มใช่ไหมครับ
ติดต่อทางวิทยุนี่ <laughs> เสียงเพลง
คืนกระจายเสียงคืนกระจาย เสียง ติดตามอีกครั้ง
ที่นั่นสถานีวิทยุเริ่มอยู่ข้างโซ่
ไปโลกเก้าเลย
เพลง เพลงจะก้าววันคน
เอาไปทำคาเฟ่ขึ้นไปนี้มันจะ เพราะว่ามันโอเคเพราะว่าต้อง300 เมตรวันนี้ คืนวิทยุเนี่ยนะมันไหวได้เร่งว่ามันตะกี้แต่มันเอาไป พวกที่เขาตีความนี่คือว่าเสียง ทาง ไทยทีวี